เอา ไม่ชาร์จแบตอยู่ของใครอ่ะ
ตอนนี้เราพร้อมจะไปตกปลาแล้ว อ่า อ่า ติดทางทางนี้เต็มจะเต้นะ เนาะดูก็มันก็นี่ ชั่วโมงต้นไม้
สองนิ้วครับ สู้ๆอืมมาบ้างเลย เป็นไง
ลมก็ไม่มี
เราอยู่กันที่
บึงโขงหลง
น้ำยืน
ใช่ไหมน้ำยืนอุบลราชธานี
น้ำยืนนะไม่ได้นั่ง
เออน้ำยืน